สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนใช้งานเว็บ tokenshop นะครับผมนี่ครับ วิธีสั่งซื้ออินเทอร์เน็ต VIP ครับผมนี่ครับ จะสอนวิธีใช้งานและสั่งซื้อครับผม นะครับแล้วก็จะมี แอปพรีเมียมด้วยครับผมสามารถกดสั่งซื้อได้ แล้วก็จะมี บริการเพิ่มผู้ติดตามและถูกใจเพจด้วยครับผม นะครับ มีบริการหลายอย่างครับผม สามารถกดสั่งซื้อได้เลยครับผม นะครับ โอเคครับ ก็จะมาสอนครับผม DTAC ต้องมีโปรตามใจก่อนครับถึงใช้งานได้ ส่วน AIS ก็ต้องมีโปรเสริมก่อน ผมเขียนประกาศหน้าเว็บไปแล้ว ก็อ่านนะครับผม โอเคครับแนะนำเป็น True ครับผมไม่ต้องไปสมัครโปรเสริมอะไรเพิ่มเติมครับผม วิธีสั่งซื้อในเว็บครับก็ อันดับแรกครับผม 70 บาทก็คือเท่ากับ 70 point นะครับผมง่ายๆครับผม กดเติมเงินครับผม เติมเงิน แล้วก็ล็อกอินเข้าไปก่อนครับผม ล็อกอินสมัครสมาชิกอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ยืนยันตัวตนก่อนนะครับ สมัครสมาชิกให้เรียบร้อยก่อนครับผม โอเค กดเติมเงินครับผม เพื่อจะสั่งซื้อเน็ต ก็สั่งโอเค จะมีระบบซองเปาและธนาคารครับผม ก็เข้าไปเติมกัน พอเติมเสร็จได้ point มาก็มาที่หน้าหลัก โอเค มาที่หน้าหลัก ก็ มาเลือก ซิมที่จะสั่งซื้อ อันนี้ผมใช้ซิม True ก็สั่งซิม True มี 30 วันกับ 60 วันนะครับผมดูดีๆนะครับ 30 วันกับ 60 วัน นะครับ DTAC 50 บาท เพราะว่ามันต้องสมัครโปรเสริมครับ เลย เหลือแค่ 50 บาท AIS ก็เหมือนกันครับนะครับ โอเค ผมจะสั่งซื้อซิม True นะครับ ก็ 30 วันก็กดสั่งซื้อครับผม นี่ครับ ในรายละเอียดก็จะบอกว่าเมื่อสั่งซื้อจะได้โค้ด ให้คัดลอกโค้ดทั้งหมดมาวางไว้ในแอป V2 Box ใช้ได้ทั้ง Android และ iOS นะครับผม ใช้แอป V2 Box ครับผม โหลดมาได้เลยจาก App Store หรือ Play Store ครับผม โอเคครับ แล้วเราก็มาสั่งซื้อเลยครับ สั่งซื้อ โอเค สั่งซื้อเสร็จแล้วก็มาเลื่อนมาดูครับ จะมีประวัติการสั่งซื้อนี่ครับ ให้เราคัดลอกโค้ดมาเลยครับนี่ครับ โค้ด คัดลอกมาเลย โอเค นะครับ โอเค คัดลอกมา ปึ๊บ โอเค แล้วก็มาที่แอป V2 Box ครับผมนี่ครับ แอปที่ใช้งาน กดบวกครับผม กดอันแรก เสร็จแล้วจะเด้งมาอย่างนี้ ให้เรากด Connect ได้เลยครับผม โอเคแค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วครับผม นะครับ ใช้งานได้แล้ว โอเคครับยังไงก็ลอง ทำตามดูนะครับผม หากสงสัยอะไรก็ติดต่อโดยตรงหาผมได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ